เป็นคีลอยด์นะครับผมที่หมอใช้การผ่าตัดคีลอยด์ออกมานะครับ ปกติหมอจะไม่ผ่าอย่างเดียวนะครับ ต้องมีการเลเซอร์แล้วก็ฉีดยากันเป็นซ้ำเนื่องจากว่าใหญ่มากนะครับ อ่า ชิ้นเนื้อนะครับ ที่เราเราดูเนี่ย เราจะเห็นว่าจะเป็นลักษณะเนื้อจะเป็นสีขาวๆนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของพังผืดนะเดี๋ยวหมอมาผ่าให้ดูชึบ ชึบเนี่ยนะครับ อ่า จะเห็นว่า ลักษณะเนี่ย จะไม่เหมือนเนื้อปกตินะครับ จะเป็นลักษณะสีขาวๆเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของเส้นใย คอลลาเจนที่หนาแน่นขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะเฉพาะของคีลอยด์ซึ่งต่างกับเนื้อปกติ เนื้อปกติจะต้องเป็นอ่าเป็นหนังแท้และเส้นไขมันนะครับ ที่จะเป็น สีขาวๆหมดเลยอ่าลองลองผ่าดูอีกนิดนึง เนี่ยนะครับ จะเป็น นี้หมดเลยนะครับ ดังนั้นการรักษาเนี่ยปกติก็จะฉีดการที่เราฉีดยาลงไปเนี่ยก็จะทำให้เส้นใยเหล่านี้ฝ่อตัวลง การใช้เลเซอร์ต่างๆ ก็จะทำให้เส้นใยเหล่านี้ครับมีการเรียงตัวที่ เป็นปกติมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น picosecond laser fractional laser เอ่อ glow toning ต่างๆนะครับผมเนี่ยนะครับลองลองลองผ่าดูอีกทีก็ได้อ่า ลองภาคภาคตัดขวางนะครับ นี่ชึบ ไหมก็จะเป็นขาวทั้งหมดเลย มันเป็นลักษณะเส้นใย สีขาวทั้งหมดเลยนะครับผมดังนั้นคีลอยด์นี่จะมีความรักษายากเนี่ยแข็งเหนียวด้วย เนี่ยเหนียวพอสมควรเลยโอเค